นั้นไปไม่เป็น บอกได้คำเดียว I wanna love you หากเธอเข้าใจและสบตาก็ dream come true
เก็บอาการไม่ไหวบอกเลยครั้งนี้ใจของฉันมันวูบวาบต้องการเต้นทีดวงตาของเธอนั้นมันเรื่องราวแสนดี uh, I wanna love you baby I wanna hug you baby
เธอคอยคอยมาเคลียร์คนอื่นและหันมาฟังฉันหน่อยอยากให้เธอนั้นช่วยปล่อยปล่อยปล่อยใจมาทางเนี้ย
อยากให้เธอมาร่วมเดินมาอยู่ด้วยกันทีทีเอาไม่เวเอามาทีเอามาให้กันที
เก็บอาการไม่ไหว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะยีนก็อยู่กันที่กองถ่าย เอ็ม วี เพลงหมั่นเขี้ยวค่ะ ก็ว้าว ตื่นเช้าด้วยแล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยนะคะ ยังไงก็ไปดูบรรยากาศในกองกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
อู้เก็บอาการไม่ไหวอู้เก็บทรงไม่อยู่เสียงหัวใจตูมตามโครมคราม เวลาที่ใกล้เธอ ส่งไปแต่ความคิดที่มันไม่มีเสียง อยากมีคาถาสะกดใจโอมเพียง
น้องยีนเป็นไงบ้าง
ร้อนมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นซีนอะไร
นี่เป็นซีนเต้นค่ะ เต้นอะไรนะ เต้นนั่นแหละ เข้าข้างในกันดีกว่า
เธอจะมีใครมากมายแค่ไหน สุดท้ายแล้วฉันก็อยู่ ชื่อว่าดูบีดู เพราะหัวใจเธออู้อู้อู้ถูกฉันกินไปแล้วบอกได้คำเดียว I wanna love you หากเธอเข้าใจและสบตาก็ dream come true Ooh dream come true yeah ส่งไปแต่ความคิดที่มันไม่มีเสียง อยากมีคาถา
ต่อไปจะถ่ายซีนคู่กับพี่ท็อปแท็บนะคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実
Dream come true Ooh dream come true yeah ส่งไปแต่ความคิดที่มันไม่มีเสียง อยากมีคาถาสะกดใจโอมเพียง อู้อู้อู้เจอเธอแล้วมันเคี้ยวจัง เธอจะมีใครชอบเธอมากมายฉันคง
สวัสดีครับ ผมท็อปแท็บนะครับ เรียกว่าเป็น เอ็ม วี อุ้ย จริงๆ แล้วก็เป็น เอ็ม วี แรกๆของผมเหมือนกันนะ ที่แบบได้มาถ่ายจริงจังครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ร่วมงานกับน้องยีนเนาะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันเจอกันวันแรกเลยเหมือนกันครับรู้สึกว่าประทับใจน้องยีนมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับผมร้องเพลงร้องเพลงก็เพราะเนาะเต้นก็เก่งอะสอนท่าผมด้วยเด็กสมัยนี้คือเก่งมากๆเลย
โอ้
อยากให้ทุกคนนะครับผมสนับสนุนน้องด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามเพลงหมั่นเขี้ยวของน้องยีนด้วยนะครับไหนทำท่าไง
หมั่นเขี้ยว
เธอจะมีใครชอบเธอมากมาย ฉันคงไม่ฟัง เธอจะมีใครชอบเธอเท่าไร คอยเคลียร์กันวันหลัง แค่เธอช่วยฟังฉันก่อน มีเพียงแววตาว่าวอน
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนจะได้พบกับ Special Guest ของเราที่เราแบบได้เกริ่นมานานมากๆ นั่นก็คือพี่ๆวง โฟร์ Mix นั่นเองค่ะ
ที่เราร้อนเป็นไฟ เธอได้ปล่อยตามหัวใจ I let you feel me
Spinning round round like a roller coaster.
ไปดูบรรยากาศในกองกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปเลย
อู้เก็บอาการไม่ไหวอู้เก็บทรงไม่อยู่เสียงหัวใจตูมตามโครมคราม เวลาที่ใกล้เธอ
แล้วนี้วันนี้เรามาถ่าย
ก็ประมาณไหนพี่
ตอนนี้แปดโมงครึ่งเรานัดกันตอนตีห้าครับ ออกมาจากที่ค่ายแล้วก็มาอยู่ที่โล เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันตอนถ่ายครับว่าเป็นยังไง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องยินด้วยเพราะว่าน้องถ่ายทั้งวันแต่ว่าเราถ่ายแค่สองสามชั่วโมงเพราะเรามาฟีดนิดเดียวครับ
เก็บอาการไม่ไหวบอกเลยครั้งนี้ใจของฉันมันวูบวาบต้องการเต้นทีดวงตาของเธอนั้นมันเรื่องราวเส้นดี uh, I wanna love you baby I wanna hug you baby
เธอคอยคอยเคลียร์คนอื่นและหันมาฟังฉันหน่อยอยากให้เธอนั้นช่วยปล่อยปล่อยปล่อยใจมาทางเนี้ย
อยากให้เธอมาร่วมเดินมาอยู่ด้วยกันทีทีอาไม่เวอามาจะได้อามาด้วยกันที
บอกได้คำเดียว I wanna love you เธอเข้าใจสบตาก็ dream come true Ooh, dream come true ส่งไปแต่ความคิดที่มันไม่มีเสียง อยากมีคาถาสะกดใจโอมเพียงอู้อู้อู้เจอเธอแล้วมันเขี้ยวจัง เธอจะมีใครชอบเธอ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ยินก็อยู่กับพี่พี่ๆวง โฟร์ Mix เป็นที่เรียบร้อยแล้วเย้
สวัสดีครับ โฟร์ Mix ครับ
วันนี้รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ มากๆ เลยนะคะสำหรับวันนี้อ่าก็ตื่นเต้นมากๆวันนี้ เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะตื่นเต้นให้คนนี้ตื่นก่อนอ่าสำหรับคอนเซปต์ในวันนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนี่เป็นไงห้าคนนะคะ เห็นแบบชุดแบบนี้ชุดคลุมแบบนี้แน่นอนว่าเป็นแวมไพร์แน่นอนนะคะ ว้าว วันนี้พี่ๆรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบว่าได้มาทำงานร่วมกับหนูๆอะรู้สึกดีใจมากๆอ่ะเริ่มจากพี่นิจาก่อน
ก็รู้สึกดีใจครับที่แบบได้มาถ่าย เอ็ม วี เนาะแล้วก็แบบว่าเป็นเพลงแบบว่าเป็นแวมไพร์แวมอะไร เราไม่เคยแต่งเป็นผีเลยเนาะแบบว่าใช่ใช่แต่ว่าเรามีท่อนเซอร์ไพรส์เดี๋ยวต้องรอดูในเพลงนะครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ เอ่อไม้ทิมตา เราเล่นเราเล่นก็รู้สึกดีใจครับ เพลงน่ารักมาก ใช่ ก็ติดหูมาก
หมายถึงเพลง
อ่ะใช่ใช่
อ่าครับขอบคุณครับฝ่ายปกครอง
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาถ่าย เอ็ม วี กับน้องยีนนะครับ ก็สนุกมากเลยครับ
พูดเร็วจัง
โอเคสำหรับจอร์จก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ contrast กับวงเราดีแบบว่าเพลงมันค่อนข้างจะน่ารัก ได้มาลองอะไรใหม่ ๆ แล้วก็มีสไตล์การร้องที่แตกต่างเนาะ
ว้า
ก่อนก่อน
ว
แล้วเพลงก็ติดหูด้วยครับ ใช่เพลงน้องฟังง่ายมากเลยไปฟังกันด้วยนะครับ
เพลงครับติดหูมากจะพาเธอขึ้นขึ้นลงลงขยับแบบไม่ต้องมีทรงอ่ะ
คนละเพลง
<laughs> ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
ชอบเธอมากมายฉันคงไม่ฟัง เธอจะมีใครชอบเธอเท่าไรคอยเคลียร์กันวันหลังแค่เธอช่วยฟังฉันก่อน มีเพียงแววตาวอน
เฮ้ ตอนนี้นะคะ อุ้ยเล็บหล่น <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ถ่าย เอ็ม วี หมั่นเขี้ยวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็รู้สึก อืมรู้สึกหายเหนื่อยเลยนะคะ จากที่แบบเครียดๆมาอยู่ทุกวัน เพราะว่าแบบว่าอยากทำแบบมาให้มันดีที่สุด ยังไงก็ทุกคนอย่าลืมติดตามชม เอ็ม วี ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็สามารถดูได้แล้วเนาะ ทาง YouTube Channel ข้าวสารมิวสิกนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์ให้กันเยอะๆด้วยนะคะ เพลงนี้หนูแบบตั้งใจทำมากๆเลย อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ
ก่อนมีเพียงแววตาวอนแค่ฉันอยากกินหัวใจเธอ